โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ พบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดทก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja World กันด้วยนะครับสำหรับตัวของเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ครับ เราจะมาสรุปตัวของตัวละครนารูโตะร่าง Final Showdown แล้วก็ซาสึเกะร่าง Final Showdown ในส่วนของตัว 7 Star ชุดที่ 2 ของตัวละครในกิจกรรมฉลองครบรอบ 5.5 ปี Anniversary ครับผม ซึ่งเป็นในส่วนของตัวเซต skill เซตใหม่ครับของตัวโตเกะ Final ที่เรารอคอยกันมา 1 ปีครึ่งนะครับผมก็ถือว่านานพอตัวนะ เกินปีครึ่งคือแบบว่าคุณลองคิดสภาพครับว่าผู้เล่นที่เขาเล่นตั้งแต่ตอนฉลองครบรอบ4 ปี เขาอาจจะเลิกไปตอน5จากสัก 4.5 ปีนะครับผม แล้วคือเขารอนะครับมาอีกตั้ง 1 ปีครับ 1 ปีคุณคิดว่าคุณทำอะไรได้บ้างครับ คุณโอ้โหอาจจะไปทำงานไปเรียนไปนู่นไปนี่ไปนั่นครับ จบข้ามชั้นนะครับ เรียนมหาลัยขึ้นอีก 1 ปี แล้วคือคิดดูนะครับว่าคุณสมมติว่าคุณเล่นมหาลัยตอนปี 2 ปี 3เนี่ยแล้วคือมันเล่นอีกทีนึงคือคุณจบมหาลัยแล้วโตเกียว Final re-kit เลยครับผมคือโอ้โหมันก็นานพอตัวนะครับผม แต่ก็ต้องบอกว่าทำไมเราถึงต้องทำเซตคลิปนี้ขึ้นมาครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า ในตอนนี้ครับตัวเกมมันมีการปรับระบบการ re-kit ครับ ซึ่งคือใช้เวลาในระดับหนึ่งโตเกต Final ครับ re-kit เซตนี้มามี Limit Break 2 skill นะครับที่เป็น 5 ดาวพร้อมกับ Awake skill ใหม่ เพราะฉะนั้นครับ การที่มันจะ re-kit อีกครั้งหนึ่งคือตัวของระบบใหม่เลยคืออีกประมาณ 2 ปีข้างหน้าครับ เพราะงั้นครับคุณจะได้เจอโตเกต Final ในการ re-kit เซตใหม่อีกทีหนึ่งคือนู่นเลยครับประมาณสัก 6 ปี6.5 ปี หรือไม่ก็คือสัก 7 ปี Anniversary ครับ คุณอาจจะได้เห็นโตเกต Final เซตใหม่ เพราะนี่คือเซตที่มันสมบูรณ์ที่สุดเลยครับ พร้อมกับ ulti ที่มันเป็นตำนานของมันด้วยคือ ในส่วนของตัว Final Chidori แล้วก็ตัวของ The Last Rasengan นะครับ ที่เป็นในส่วนของการต่อสู้ของนักโตเหตุการณ์สุดๆ เพราะงั้นครับ นี่จะเป็นคลิปสรุปของตัวโต Final และเกต Final เลยครับว่าโดยรวมแล้ว 2 ตัวนี้ครับ มันมีความสามารถแบบไหน มันเก่งไม่เก่งยังไงครับ แล้วก็ควรมีติด ID ไว้ไหมนะครับ ถ้าเกิดมันมา ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ครับในปัจจุบัน 5.5 ปี หรือในอนาคตถ้าเกิดมัน rerun ครับ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้สามารถใช้ได้ยาวถึง 2 ปีครับจนกว่ามันจะมี re-kit เซตใหม่ขึ้นมานะครับผม เพราะงั้นครับคลิปนี้สามารถใช้เป็น base ในการยืนเป็นพื้นฐานของตัวโตเกต Final ได้เลยนะครับผมจนกว่ามันจะนู่นนะครับผม 7 ปี Anniversary เลยนะครับผม เอาล่ะนะครับงั้นเรามาเริ่มกันดีกว่า โตเกต Final นะครับผมจะขออธิบายในส่วนตัวความสามารถโดยรวมและการใช้งานไปเลยนะครับผมจะไม่ได้เจาะรายละเอียดนะครับว่าไอ้นี่มันมี buff ยังไงบ้างนะครับผมมันต้องอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับผมคือตรงนี้อยู่ในส่วนตัวคลิปรีวิวโดยละเอียดของตัวละคร แนะนำครับในลิงก์ใต้ description จะมี 3 ลิงก์หลักๆ ที่ผม ใส่ไว้ให้ด้านบนนะครับ ก็คือรีวิว Naruto Final นะครับผมตัวของเซตใหม่นะครับผมเกต Final นะครับแบบเซตใหม่โดยละเอียดนะครับแล้วก็สุดท้ายคือความสามารถพิเศษของตัวโตเกต Final ครับที่อัพมาใหม่ในส่วนตัว Limit Break ในส่วนของการลดต้านสถานะได้นะครับผมก็แนะนำว่าไปดู 3 คลิปนี้ก่อนถ้าเกิดว่าคุณอยากเข้าใจง่ายๆ ในส่วนของการดูรับชมคลิปนี้ต่อนะครับผมคลิปนี้ไม่หายไปไหนครับค่อยกลับมาดูก็ได้นะเพราะงั้นมาต่อกันเลยครับสำหรับคนที่เข้าใจอยู่แล้วนะ 1ครับโตเก Final นะครับในส่วนของตัว ulti เก่านะครับต้องบอกว่าตัวละครโตเก Final ทำไว้ได้ดีและเก่งมาก ผมยกให้เป็น 2 ตัวละครนะครับต้องเรียกว่า 2 คู่ตัวละครครับที่ทำมาดีที่สุดในเกม ตั้งแต่วันแรกที่เข้าและจนถึงปัจจุบันนะครับมันยังเก่ง และผมมองเลยว่า skill มันเก่งกว่าแบริออนมากทั้งที่ตัวของ skill มันนะเป็น skill เก่านะครับ skill set เก่าของโตเก Final ยังคงเก่งกว่าแบริออนของ 5 ปีด้วยซ้ำนะครับผม แต่ว่าครับผมอะไรคือจุดที่ทำให้โตเก Final ไม่สามารถไปต่อได้ใน meta ตอนนั้นครับ เพราะว่าโตเก Final ครับมาตอน 4 ปี Anniversary เล่นได้ถึง 6 เดือนครับ พอเข้าสู่ 4.5 ปีครับ ช่วงก่อนนั้นเกมได้อัปเดตอุปกรณ์นินจา 1 ชิ้นเข้ามาครับ คืออุปกรณ์นินจาพิเศษไมโตไกครับ มันเป็นอุปกรณ์นินจาที่สามารถตีบวกสถานะ status ได้ครับ มีในส่วนการต้านใบช็อตมึนงงครับ3สถานะหลักในการติดของตัวละครครับ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาครับ ปัญหาคือตรงไอ้ตัวที่ 4 ครับ คือ resistance link นะครับผม ก็คือต้านสถานะ damage ธาตุสีแดงครับผม ซึ่งมันเป็นการที่เกมจงใจเอาออกมาเพื่อแก้ทาง skill โตเก Final เพราะโตเก Final มันคือโคตรอภิมหาที่ตอนนั้นคือเกมพังเลยจริงๆครับ ไม่มีใครเล่นตัวละครไหนเลย และตัวละครที่มาในตอนนั้นครับ ไม่มีใครสามารถยืนใน meta บุกบ้านได้ดีเท่าโตเก Final จนเกมออกอุปกรณ์นั้นมา กลายเป็นว่า Limit Break ของโต Final และเกต Final ที่เป็นธาตุสีแดงเหมือนกันทั้งคู่ครับ ไม่สามารถที่จะทำ damage ได้ พอกด skill ใส่กับตัวละครที่โดนต้านสถานะ100นะครับ damage ขึ้นแค่1ครับ ไม่ติดคีไม่ทำ damage ไม่โดนเลยเลย เพราะมันต้านธาตุ100%ครับผม และแต่มันก็มีวิธีแก้ครับ คือโตเกต Final ครับ มันมีในส่วนของความสามารถในการลดต้านธาตุอยู่แล้วครับ มันสามารถลดต้านธาตุสายสีแดงได้ครับ ที่ skill Limit Break ของตัวมันเอง แต่มันกลับมาชนกับอีกปัญหาหนึ่งคือโตเกต Final ครับ เป็นตัวละคร Limit Break ตัวแรกของเกม ที่ระบบของมันคือลดอมตะ 3 วินาทีครับ จาก Limit Break ทั้งโต Final และเกต Final เลย แล้วมันก็ติดตรงที่ว่าไอตัวของการติดต้านสถานะนะครับผมการลดต้านสถานะสายสีแดงเพื่อให้ skill ทำ damage ได้เนี่ย มันไปติดกับ buff กันสถานะครับผม พอมันมี buff กันสถานะผิดปกติอยู่นะครับทำให้โตเกต Final ติด buff ไม่ได้ และ Limit Break ก็ดันเป็นการลดอมตะ ไม่ใช่การลดเวลา buff กันสถานะครับผม มันก็เลยเล่นไม่ได้เลยครับในตอนนั้น กลายเป็นว่าก็มีแค่โบรุโตะคามะกับตัวของคาวากิครับที่สามารถเล่นต่อได้เพราะว่า Limit Break ของ 2 ตัวนั้นเป็นการลดเวลา buff กันสถานะแทน มันเลยติดสถานะผิดปกติได้ต่อเนื่อง และยังเล่นได้ใน meta ตอนนั้น แต่กลายเป็นว่าโตเกต Final คือจอดไปเลยครับพอเจออุปกรณ์ไมโตไกมา แล้วคนก็ฟาร์มกันเยอะมาก ทีนี้นะครับพอเป็นในตัวของปัจจุบันครับมันเกิดการแก้ปัญหาขึ้นหลายอย่างเนาะแล้วก็มีหลายสิ่งมาช่วยทำให้ 2 ตัวนี้มันเล่นได้ง่ายแล้ว รวมถึง skill set ใหม่ด้วยนะครับที่ เรียกได้ว่าบางทีเราอาจจะไม่ต้องพึ่งตัวของ Limit Break ตัวเก่าเลยก็เป็นได้นะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูที่ความสามารถใหม่ของโตเก Final กันก่อนนะครับผมหนึ่งคือในส่วนของตัว ulti ในส่วนของตัว The Last The Last Rasengan แล้วก็ Final Chidori นะครับผมมีความสามารถเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับผมคือ 1 ulti ของโตเกะ Final นะครับสามารถตัด buff ตายเกิด หรือว่าสามารถลบล้างเวลา buff ตายเกิดของตัวละครได้ทำให้ผลการตายเกิดไร้ผลนะครับเอาไว้แก้ทางพวกยันตายเกิด หรือเอฟเฟกต์ buff ตายเกิดจาก ulti ได้นะครับผม2นะครับผมคือโตเกะ Final ครับในส่วนตัว ulti ตัวเก่านะครับมีในส่วนตัว buff อมตะและตายเกิดอยู่แล้ว เพราะงั้นครับพอมาเป็นในตัว ulti ใหม่ ถ้าเกมไม่ทำในส่วนตัว 2 buff นี้เข้ามา มันจะเป็น ulti ที่แย่กว่าอันเดิมครับ แต่ก็ดีครับที่เกมเอาเข้ามา ulti ใหม่ของโตเกะ Final ครับมีในส่วนตัว buff ตายเกิดนะครับแล้วก็ buff อมตะ ของเกเนี่ยกด ulti แล้วได้ตายเกิดทันทีเลยนะครับ ซึ่งดีมากนะครับผมของโตเนี่ยต้องรอเกรดแดงเต็ม แต่แลกกันครับตัวของ 2 ตัวนี้มีความสามารถต่างกันเล็กน้อย ในส่วนของตัว ulti เกะนะครับจะสามารถลด cooldown skill ตัวละครของซาสึเกะลงได้ 50%ครับส่วนของโตครับจะเป็นการเพิ่ม cooldown skill ให้กับตัวละครนะครับก็คือทำให้ skill ของตัวละครที่โดนเนี่ย cooldown นานขึ้น เช่นในกรณีของการไปบุกบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นการแก้ทางพวกตัวละครกันบ้านให้มันแบบว่า ลดเวลา delay การ skill สวนกลับคืนมาใส่เรานะครับผมต้องบอกว่าเพิ่มในส่วนของเวลาการ delay skill นะครับทำให้อีกฝ่ายเนี่ยกด skill ช้าแล้วก็แบบว่า skill สวนเราได้ยากขึ้นนะครับเราก็จะสามารถบุกบ้านได้ง่ายแล้วก็สบายขึ้น ในส่วนตรงนี้ต้องขอแสดงความเสียใจที่เกะไม่มีครับผมแต่เกะจะเป็นลูกเล่นอีกสายหนึ่งไปเลยนะครับเดี๋ยวค่อยๆฟังไปนะ ต่อมาครับคือในส่วนของตัว ulti โตเกะ Final ครับมีในส่วนการลดเวลา cooldown ulti 50%เหมือนกันถ้ากับว่าใน ulti เวล15 เก็บเกรดแดงเต็มทั้ง 2 ตัว ulti cooldown แค่ 9 วินาทีเท่านั้นครับก็คือกดเล่นได้เลยทุกห้องนะครับผมสบายมากๆ ulti ทั้งคู่ทะลุอมตะนะครับผมสามารถลดอมตะได้ 2 วิ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าศัตรูมันกด buff อมตะเนี่ยกด ulti สวนกลับยังไงก็ตายนะครับผมแต่ว่าไม่สามารถทะลุในส่วนตัวแอนิเมชันอมตะได้ครับมันก็มีการแก้ทางของตัวมันเองกันอยู่เนาะโต Final ถ้าเกิดไปเจอ skill Limit Break ของโต Final ในการก็คือฆ่าไม่ตายครับแต่เกะนี่คือฆ่ากันตายได้เป็นแบบชิลๆเลยนะครับผม อ่ะต่อมาครับคือ Limit Break Limit Break ของโตเกะครับก็มีความสามารถที่ใกล้เคียงกันแต่ว่าจะต่างกันเรื่อง buff ผมจะขออธิบายตัวของ skill 4ดาวกับ Limit Break รวมกันไปเลยนะ ตัวของโตครับ skill Limit Break มีความสามารถแบบใหม่ที่อัดเข้ามาครับในตอนนี้ก็คือสามารถลดในส่วนตัวเปอร์เซ็นต์การต้านสถานะConfusion ได้หรือก็คือลดต้านมึนงงนั่นเองนะครับผมในตัวของปกตินะครับ meta แต่ละยุคนะครับเราต้องทำต้านสถานะ 100%ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นต้านใบต้านช็อตต้านมึนงงนะครับผมก็อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากเล่นสาย DPS นะครับคุณก็ต้องทำต้านสถานะแค่ 1 สายนะครับผมคือตัวละครของคุณเนี่ยมันมีการต้านใบหรือช็อตอยู่แล้วนะครับผมคุณก็ต้องเลือกหนึ่งอย่างสมมติว่าตัวละครคุณต้านช็อตครับคุณต้องทำต้านใบหรืออย่างเช่นโต Final ครับโต Final มีการต้านใบนะครับคุณต้องทำต้านช็อต 100%นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในกรณีตัวละครกันบ้านส่วนใหญ่คนจะทำเป็นอุปกรณ์มาโตไกเช่นแบริออนผง full set นะครับเป็นอุปกรณ์มาโตไกต้านทั้งใบมึนงงแล้วก็ช็อตนะครับไม่สามารถติดมึนงงได้ ติดช็อตก็ไม่ได้ติดใบก็ไม่ได้ครับผมแถมต้าน damage สายสีแดงด้วยนะครับผม แต่พอมาเป็นในส่วนตัวเอฟเฟกต์ใหม่ของโตกับเกะครับ ของเกะสามารถลดในส่วนตัวเปอร์เซ็นต์การต้านช็อตได้ครับ ของโตนะครับลดการต้านมึนงงนะครับผม ผลคือยังไงครับ พอติดสถานะตัวนี้เข้าไปแล้วครับผม จากที่ปกติแล้วตัวละครตัวนั้นครับจะไม่โดนติดใบติดช็อตหรือว่าจะไม่โดนอะไรพวกนี้ครับผม ถ้าเกิดสมมติว่าติด buff ของโตะนะครับ ตัวของตัวละครนะครับที่มี buff ต้านมึนงง 100%นะครับจะโดนติดมึนงงได้ครับ มันก็คือการลดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แหละครับผมก็คือจากที่มัน 100%ถ้าเกิดสมมุติว่าของโตะนะครับกับเกะเนี่ยเอฟเฟกมันเป็นลาร์กหรือมันเป็นฮิวนะครับผมเปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ยก็โดนลดลงไปเลยครับประมาณสัก 60-70%ได้เลยนะครับผมเท่ากับว่าจากที่เอาง่ายๆนะครับผมขอแค่เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยครับผมโดนลดจนไม่เหลือจนเหลือไม่ถึง100ครับผมถ้าเกิดต่ำกว่า100เมื่อไหร่ก็ตามครับตัวละครตัวนั้นก็สามารถติดสถานะนั้นได้เลย ติดช็อตได้ติดมึนงงได้นะครับผมและคิดว่าในอนาคตครับมันจะต้องมีตัวละครที่มันลดต้านสถานะใบออกมาแน่นอนครับเช่นอิทาจิหรือพวกตัวละครที่มันมีเนตรทั้งหลายนะครับผม อันนี้เป็นแค่การคาดการณ์นะ โดยรวมครับคือ 1 คือ Limit Break ของโตเกะครับผมมันทำมาให้เล่นในส่วนการคู่กันกับ skill 4ดาวของโตนะครับผม skill Limit Break ลดต้านมึนงงได้ครับพร้อมกับทำ damage ทั้ง map นะครับผมแล้วก็ลดอมตะการสถานะได้ง่ายนะครับผมส่วนตัวของ skill 4ดาวเป็นการรวบศัตรูนะครับสามารถใช้เล่นในส่วนตัวแบบเดียวกับ Limit Break ของคางูยะรวบศัตรูปาเข้าบ้านในแล้วลดอมตะได้ แล้วคุณค่อย ulti พุ่งเข้าไปครับเป็นการ combo จบที่ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับผมตัวของโตนะครับผมพอคุณลดตัวของลด ต้านมึนงงปุ๊บนะครับคุณก็ทำการปาตัวของ skill กระจายนะครับผมมันก็จะติดมึนงงกันทั้งคณะเลยนะครับและไม่มีเงื่อนไขด้วย ต่อให้ตัวละครในทั้งหมดนั้นนะครับมันจะมีการต้านมึนงงก็ตามครับมันก็จะติดครับไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตามครับไม่ว่าจะมันมีอมตะสถานะมันจะติดมึนงงครับแต่ว่ามันจะมีในส่วนของตัวอีกอย่างหนึ่งครับคือข้อเสียของตัวเอฟเฟกต์นี้มันไม่เหมือนกับ skill ลดหลบหลีกของตัวนารูโตะร่าง 20 ปี คือเอฟเฟกเนี่ยครับการลดต้านมึนงงหรือว่าการลดต้านช็อตของเกต Final นะครับมันสามารถติดทะลุการสถานะได้ก็จริงครับแต่ว่าพอมันติดสถานะลดปุ๊บนะครับผมคุณจะทำการติดมึนงงหรือว่าติดช็อตใส่ศัตรูเนี่ยคุณต้องทำให้ buff การสถานะตัวละครหายไปก่อนนะครับผมไอ้ตรงนี้มันยังอยู่ในเงื่อนไขแบบปกติอยู่ก็คือ ถ้าตราบใดที่ตัวละครมี buff การสถานะเนี่ยมันจะไม่ติดใบติดช็อตหรือว่าติดมึนงงใช่ไหมครับผมถ้าเกิดมันไม่โดน ulti นะครับผมอันนี้คือเรื่องปกติใช่ไหมครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นในส่วนตัว buff ลดหลบหลีกของโต 20 ปี หรือว่าอิทาจิร่างอันบุเนี่ยมันสามารถติดได้เลยครับแต่ว่าต่างกันคือโต 20 ปีขอไปโต Final กับเกต Final เนี่ยพอติด buff ลด ตัวของสถานะแล้วใช่ไหมครับใช่ครับมันติดได้ครับทะลุในส่วนของตัวการสถานะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากให้ตัวละครมันติดนะครับมึนงงหรือว่าติดช็อตเนี่ยคุณก็ต้องทำให้การสถานะมันหาย ซึ่งเงื่อนไขในการทำแบบนั้นคือโต Final และเกต Final ของคุณต้องมี Limit Break ตัวใหม่ครับบวก 2 เท่านั้น ถึงจะสามารถลด buff การสถานะได้ ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ผมมีแค่บวก1ของเกตนะครับแต่โตของผมทำได้ครับเพราะโตผมบวก 2 ลดการสถานะได้ เพราะฉะนั้นครับโตของผมสามารถที่จะเล่น combo ในการติดมึนงงทั้งแก๊งได้เลยนะครับ เป็น combo ที่เกรียนมากๆนะครับผมในตอนนี้รวมไปถึงอนาคตด้วยครับ เพราะว่ามึนงงนั่นหมายถึงว่าตัวละครกันบ้านจะไม่สามารถสวน skill กลับใส่เราได้ ชั่วขณะหนึ่งเลย พอๆกับการติดใบหรือว่าติดช็อตด้วยซ้ำครับ มันเปิดโอกาสและช่องโหว่ได้สูงมาก เพราะงั้นเป็นอะไรที่คุ้มค่าในการ combo และเล่นมากนะครับผมนี่คือในส่วนของตัวโตะนะ ของเกะก็ไม่ยากครับ แต่ว่าตัวของเกะนะครับ มันจะไม่ได้เน้นในส่วนของการติดแบบนั้นครับ ของเกะมันเป็นตัว DPS ล้วน มันเป็นตัวสีแดงที่ skill โคตรพ่อโคตรแม่แรงนะครับผม และบวกกับ Link Board พาสีเข้าไป เกะพื้นฐานผมตอนนี้คือ 86,000นะครับ ผมสามารถทำ ATK ตีบวกใส่ในอุปกรณ์เปล่าๆเนี่ย ขึ้นไปถึงแสนได้เลย โดยเซตนี้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนของใส่เพิ่มเป็นแสนเลยก็ได้ เพราะมันคือตัวละครสีแดง skill ครับ แค่ combo เดียวคือร่วงนะครับผม skill ดาบคือ skill หลักสำคัญสุดเพราะว่ามันใช้ในการเปิด combo เช่นมันอยู่ใกล้ๆยันใช่ปะเจอยันตายเกิดหรือยันอะไรก็ตามครับ เดินเข้าไปหากด skill ดาบนี้ปุ๊บนะครับผมซูซโนโอจะขัดศัตรูจนกระเด็นนะครับ และให้มันไม่สามารถ skill สวนคุณได้ คุณนะครับมีเวลาแค่1หรือ2วิก็ตามครับ คุณเลือกได้เลยคุณอยาก skill ไหนสวนนะครับ Limit Break อันใหม่ Limit Break อันเก่าหรือว่า ulti ตัดตายเกิดไปเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลือก แต่คือเกะมัน combo ไวมากครับ มันไวกว่าโตะมาก ในส่วนของตัวรูปแบบการเล่นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าโตะจะเล่นสนุกกว่าและน่าเล่นกว่าและไม่น่าเบื่อนะครับ เพราะว่าโตะมันมีการปาดาวกระจาย มีการคุรามะคำรามยิงบอลสัตว์หา มีการกระโดดไปมานู่นนี่นั่นครับ แต่เกะไม่ครับ ผมต้องขอบอกตรงนี้เลยว่าถ้าเกิดคุณอยากเล่นเกะเกะนะครับแรงกว่าโตะมากๆครับ แล้วก็สามารถจบบ้านนะครับผมในการเล่นบ้านเนี่ยแต่ละตัวครับได้ง่ายและไวกว่าโตะ แต่ข้อเสียคือ เกะมันน่าเบื่อครับ เพราะว่า skill เดียวที่เกะกดได้คือ skill ซูซโนโอดาฟันครับ skill กิเลนนะครับ มันใช้แอนิเมชันได้โคตรนานครับ คือ 5 วิกว่าครับ คุณคิดดูว่าคุณต้องยืนเฉยๆเกือบ 5-6 วิอะครับผม รอให้ตัวของแอนิเมชันนี้มันจบ มันเป็น skill ที่เหมาะกับการเอาไว้เข้าบ้านใน หมายถึงว่า สมมุติว่าคุณเข้าไปในบ้านในใช่ไหมครับ คุณ ulti หรือว่าบ้านในมันรอดหรือว่ามันยังไงก็ตามครับ คุณกด skill เนี่ยครับบ้านในมันจะตีคุณไม่ตาย แต่คุณเองก็ต้องทำอะไร <laughs> แต่คุณเองก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกันครับ ในระหว่างนั้นเนี่ยมันก็จะทำการทำ damage แล้วก็ระเบิดอยู่กับที่ครับ จนกว่าแบบตัวละครในบ้านมันก็จะจบไปนะครับผม มันก็ประมาณนั้นแหละนะครับผม ส่วนในเรื่องของความสามารถนะครับผมโดยรวมมันก็จะประมาณนี้ ตัวของรูปแบบการเล่นมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เล่นได้ดีครับผม ถ้าเกิดพูดในเรื่องของความคุ้มค่าในการสุ่ม ผมต้องขอบอกว่าเป็นตัวละครที่ควรค่าแก่การมีติด ID ไว้ทั้งคู่นะครับผมโตะนะครับผมแนะนำในการกันบ้านในครับ เพราะว่ามันมีความถึกในระดับที่ค่อนข้างสูง และแอนิเมชันอมตะที่รอดจาก ulti ได้แน่นอนครับ มันจะ ไม่ถ้าเกิดว่าเอาไว้บ้านนอกเนี่ยคนมันมักจะทำการแบบว่าใช้ ulti ตัดตายเกิด แล้วโตก็จะไม่ได้เฉิดฉายใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดเอาไว้บ้านในครับโตมีทั้งการซับอมตะให้เพื่อนเหมือนรุ่น 7 นะครับผมมีในส่วนของการซับ buff นะครับแล้วลดต้าน damage ให้เพื่อนด้วย แล้วก็ต้านธาตุที่ไม่สามารถโดนลบล้างได้ รับ damage เบาลงนะครับ 90%นะครับในส่วนของตัวโตนะครับทั้ง ulti และ skill โตได้รับ damage เบาลง 80-90%เลยนะ เพราะฉะนั้นคือการกันบ้านในครับในกรณีของการที่แบบว่าเป็นศัตรู ulti เข้าบ้านครับหรือว่ามาแหกบ้านเนี่ยมันก็ช่วยในการกันบ้านได้ระดับที่สูงมาก แถม Limit Break ของโต Final นะครับผมสามารถรอดจาก ulti แบริออนได้โดยที่ไม่ต้องกด ulti สวน ถ้าแบริออนกด ulti ปุ๊บคุณกด skill Limit Break นี้สวนกลับครับคุณรอด 100%และไม่ตายครับเรามีคลิป test ไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมใส่ให้ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description นะครับผมอ่ะประมาณนั้น ทีนี้ส่วนของเกครับของเกก็อย่างที่ผมบอกคือเป็นตัวละคร DPS ครับใช้ในการบุกบ้านเป็นหลักเลยนะครับอย่าเอามากันบ้านนะส่วนตัวไม่แนะนำให้กันบ้านกันได้ไหมกันได้ครับแต่ว่ามันตายง่ายครับเพราะว่าเกอ่ะมันได้อมตะหลัง skill หมดเลยครับในการเปิด skill สวนกับศัตรูเนี่ยค่อนข้างยากนะกันได้ครับแต่ว่าอาจจะตายง่ายนะครับสำหรับเกแต่โตเนี่ยค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมในการกันบ้านใน ผมเลยจัดเซตเป็นในส่วนของโตกันบ้านในกับโบรุโตะซากุระแล้วก็อิทาจิไว้ตัดหลบหลีกนะครับผมส่วนตัวของเกนะครับผมก็เอาไว้ยันตรงนี้นะครับเอาไว้แบบว่าห้องสุดท้ายเลยถ้าเกิดว่าศัตรูมันอยากจะมาตีนะก็เผื่อๆไว้บ้างเล็กน้อยครับผมประมาณนั้นอ่ะทีนี้นะครับผมก็ในส่วนของตัวตู้ปัจจุบันนะครับผมคุณถ้าเกิดว่าคุณอวยนะครับคุณอยากได้ 2 ตัวนี้อยู่แล้ว คุณสุ่มได้เลยครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าถามว่าคุณ ถ้าเกิดเอาไปในส่วนตัวผู้เล่นณปัจจุบันนะครับผมคุณสามารถรอดูตัวของตู้ต่อไปก่อนได้นะครับแล้วคุณค่อยตัดสินใจว่าจะสุ่มไม่สุ่ม แต่สำหรับผู้เล่นที่ผ่านตัวของอีเวนต์จุด5ปีไปแล้ว และสนใจในส่วนของตัวโตเกะ Final นะครับผมขอแนะนำเซต skill ณปัจจุบันเลยนะครับก็คือ Limit Break คุรามะตัวเก่านะครับผมตัวนี้ skill ในส่วนตัวดาวกระจายกงจักรนะครับผมตัวนี้นะครับผมแล้วก็ skill Limit Break อันใหม่นะครับผมพร้อมกับในส่วนของสุดท้ายคือในส่วนตัว skill ulti The Last Rasengan นะครับผม Rasengan Confusion นะครับที่ใช้ในการต่อสู้กับตัวของซาสึเกะและตัวของเกครับก็เป็นในส่วนตัว Limit Break ตัวเก่าเช่นกันครับบวก 3 ก็จะเก่งมากนะ skill ซูซานโอในการ Awake ครับผมแล้วก็สุดท้ายคือ skill กิเลนครับใช้ในการทำ damage เป็นหลักนะครับผมแนะนำให้เป็นบวก 2 เพราะว่าจะ combo ในการติดสถานะช็อตกับศัตรูได้นะครับผมและสุดท้ายคือในส่วนตัว Final Chidori นะครับผม Chidori Flame Control Conclusion นะครับผมก็เป็น ulti ที่ใช้ในการสู้กับโตะเหมือนกันนะครับผมทั้งคู่นะครับผมจุดสมบูรณ์นะครับผมคือ Limit Break บวก 2 และ ulti level 15 นะครับผมแต่เกะสามารถไปต่อยอดถึงบวก 3 ได้เพราะว่า Limit Break บวก 3 ของเกะได้รับ buff Evasion Rate ระดับ Huge Plus นะครับผม และในส่วนสุดท้ายครับสิ่งที่ผมอุบไว้ก็คือตัวของโตกับเกะครับสามารถตัด buff หลบหลีกระดับ Huge Plus ได้ นั่นหมายถึงรูปแบบการเล่นใน meta ต่อจากนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Super Evasion Rate ระดับ Huge Plus นะครับผมหรือว่า Super EVA นะครับระดับมหาศาลนะครับผมก็สามารถลบล้างออกได้นะครับผมเป็นเอฟเฟกที่มันมาติดกับตัวของ skill Limit Break อยู่แล้วนะครับผมก็คือ Limit Break คุณสามารถตัด buff หลบหลีกเทพได้นะครับผมเนื่องจากว่าในยุคนี้นะครับหรือใน meta ปัจจุบันนะครับผมตัวละครมันมี buff Evasion Rate ระดับ Huge Plus เนี่ยจาก Limit Break บวก3กันเกลื่อนกลาดมากครับน่าเรียกได้ว่า 4-5 ตัวแล้วด้วยซ้ำนะครับผม เพราะฉะนั้นครับตัวเกมเนี่ยมันเลยทำในส่วนตัวการตัด buff แบบนี้ออกมา เพื่อให้สามารถที่จะตัด buff หลบเทพได้นะครับผมก็ประมาณนั้นแถมมาอยู่คู่กับ skill Limit Break ก็คือไม่ต้องกลัวครับว่าจะเจออมตะหรือการสถานะมากันนะครับก็คือตัดได้แน่นอนนะครับผมมันก็จะเป็นการรวมหลาย ๆ อย่างเลยก็คือลดอมตะลดการสถานะ ติดสถานะลดมึนงงนะครับแล้วก็ติดทำการลดหลบเทพด้วยนะครับผมก็หลาย ๆ อย่าง โดยสรุปนะครับทั้ง 2 ตัวเป็นตัวละครที่เก่งมากและควรค่าในการเก็บสะสมเข้า ID ครับและควรมีติดไว้ใช้ในการเคลียร์กิจกรรมหรือหลาย ๆ อย่างได้ ในส่วนของตัวอายุการใช้งานผมมองว่าอย่างน้อยคือ 1 ปีโดยประมาณครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาแค่เฉพาะมองในการใกล้ก่อนคือครึ่งปี ตั้งแต่ 5.5 ปีจนถึง 6 ปีครับ สามารถเล่นได้ค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็สามารถพาถึงโกคุนินได้สบายๆแน่นอนครับ ต้องขอบอกก่อนว่าถึงแม้นะครับตัวละครที่จะมาหลังจากโตเกะ Final หรือตัวละครที่มาหลัง 5.5 ปี จะเก่งกว่าก็ตามครับ แต่อย่าใช่ว่าตัวของโตเกะ Final จะตก meta ทันที ถ้าเกิดตราบใดที่มันยังพาคุณถึงโกคุนินได้ มันก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งสำหรับคุณได้แน่นอนครับผม ตามนั้น ถึงคุณจะมองว่าใน meta ครับผมมันมีตัวละครที่มันเก่งและเล่นสบายกว่า แต่ถ้าเกิดว่าตัวละครที่คุณมีในปัจจุบันนะครับมันสามารถพาให้คุณถึงโกคุนินได้ นั่นก็ถือว่าคุณได้กำไรคืนแล้วจากการที่คุณสุ่มมันมานะครับผม เพราะงั้นก็ใจเย็นๆนะครับค่อยๆเล่นไปนะครับผมและตัวของมันเนี่ยผมว่าอยู่ได้นานแน่นอนนะครับผมเพราะขนาดนะครับผมแม้กระทั่งตอน 4 ปี Anniversary skill ของมันครับเซตตั้งแต่ 4 ปีนะครับจนถึงปัจจุบัน 5.5 ปีครับผมมองว่ายังไม่มีใครทำเซต skill ได้สมบูรณ์ตั้งแต่การมาเป็นตัวละครใหม่ตัวแรกวันแรกเลยด้วยซ้ำนะครับแม้กระทั่งแบริออนและซาสึเกะร่าง vs อิชิกิยังทำ skill เริ่มต้นมาได้ไม่ดีเท่ากับโตเกะ Final ตั้งแต่เมื่อ 1.5 ปีที่แล้วครับก็คือเมื่อ 18 เดือนก่อนนะครับผมก็โหตั้งแต่อันนี้ปีเท่าไหร่ อันนี้ปี 2023 2022 ปี 2021 นะครับผม <laughs> 2 ปีครับผมคุณคิดดูว่าโตเกะ Final skill ยังเป็นเซต skill ที่ดีที่สุดในเกม เพราะฉะนั้นครับคุณไม่ต้องห่วงเรื่องการเคลียร์กิจกรรม การตีบอส หรือว่าการเอาไปเล่นอีเวนต์ต่างๆ นานา มันช่วยคุณได้เยอะครับ คุณอย่ามองแค่ว่าเรื่องของการบุกบ้าน แต่ว่าคุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณไม่ได้ใช้มันในการบุกบ้านแล้ว คุณไปสุ่มตัวอื่นมาใช้บุกบ้านแทน มันยังสามารถเป็นประโยชน์ได้เยอะครับ โตยังไงก็ยังสามารถใช้กันบ้านในอีกได้อีกนาน เพราะมันทำการลดต้านสถานะตัวละครได้ มันลดหลบเทพได้ครับ มันตัด EVA ได้ครับ มันมีในส่วนของตัวหลายอย่างมากที่ช่วยทำให้บ้านคุณมันเก่งขึ้นในส่วนของตัวบ้านใน แถมอะไรก็ตามที่มันรอดจาก ulti แบริออนได้ครับ ประสิทธิภาพมันสูงกว่าที่คุณคิดแน่นอนครับผม นี่คือทั้งหมดของตัวโตเกียว Final ครับ จะสุ่มหรือไม่อยู่ที่การตัดสินใจของคุณ แต่สำหรับตัวของผมขอแนะนำเลยว่าคุณควรมีติด ID ไว้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรอดูก่อนว่าตัวละครอะไรก็ตามที่จะมาในภายหลังนะครับผมจะดีกว่าหรือเปล่า คุณค่อยตัดสินใจตอนนั้นก็ไม่สายไปนะครับผม แต่สำหรับคนที่มาดูย้อนหลังนะครับ หรือว่ามาดูว่า เอ้ย ผมมาเล่นทีหลังครับ ผมอยากสนใจโตเกียว Final มากเลย มันเก่งไหม ก็ผมบอกเลยว่าเก่งครับ คุณสามารถสะสมติดเข้า ID ได้เลย เซต skill ให้หาตามที่ผมแนะนำไปนะครับผม ถ้าเกิดคุณเจอตู้สุ่ม rerun หรือว่าเจอตู้สุ่มที่มันเอาโตเกียว Final กลับมาให้สุ่มนะครับผม สุ่มได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจที่อยากจะเก็บมันเข้า ID หรือถ้าเกิดว่าคุณลังเลว่า เฮ้ยไอตัวนี้ก็เก่งอะโตเกียว Final ก็เก่ง ถ้าเกิดผมต้องเลือกระหว่างโตเกียว Final กับอีกตัวหนึ่งผมจะเลือกใคร ผมขอแนะนำให้เลือกโตเกียว Final ครับ เพราะมันเป็นตัวละคร one man show ที่สามารถพาคุณแบกได้สบาย ต่อให้คุณจะไม่มีตัวละครใน ID หลายตัวก็ตามนะครับผม นี่ก็คือคลิปสรุปตัวของนารุโตะร่าง Final Showdown และ Sasuke Final Showdown ในส่วนตัว 7 ดาว V ที่ 2 ของตัวละคร ในส่วนตัวเซตปัจจุบันผมต้องขอบอกเลยว่าเป็น one man show ที่เก่งมากๆอีกตัวหนึ่งและผมบอกเลยว่าเก่งกว่ารุ่น 7 มากครับ แม้ว่าตัวของรุ่น 7 จะสามารถเพิ่มในส่วนของการหลบเทพให้ทั้งทีมได้นะครับ แต่บอกเลยว่าตัวละคร one man show ย่อมเก่งกว่าอยู่ดีครับผม นี่คือในส่วนตัวโต Final และเกต Final ครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยทิ้งไว้ในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสตีนไปใช่ไหมนะครับ บ๊ายบาย อ่ะอีกอย่างหนึ่งคุณจะถามว่าถ้าเกิดผมสุ่มได้มาควรปั้นใครใช่ไหมครับผมสำหรับผู้เล่นในปัจจุบันของ 5.5 ปีนะครับปั้นทั้งคู่เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากถามว่าเอาไหนใครดีก่อนนะครับถ้าเกิดคุณอยากตีบอสก่อนอยากได้ damage แรงๆแนะนำเกะครับถ้าเกิดว่าคุณมีของพอก็ทำ2ตัวไปเลยครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มาเล่นทีหลังครับก็เก็บทั้ง 2 ตัวเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอวยใครมากกว่าเก็บตัวนั้นก่อนก็ได้เพราะว่าความสามารถทั้งคู่ครับมันเก่งเท่ากันและไม่มีใครด้อยกว่ากันเลยแม้แต่นิดเดียวครับผมประมาณนั้นบ๊ายบาย